พัฒนาอาชีพของตัวเองและนำ นวัตกรรมใหม่ๆนะคะจากที่ปลูกอ้อยใช้ควายเหล็กกลบนะคะแบกลำก็พัฒนาใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาบริหารจัดการนะคะแล้วก็ปัจจุบันนะคะดิฉันเป็นประธานแปลงใหญ่อ้อย ทุ่งมหาเจริญนะคะซึ่ง ดิฉันอยากจะ สื่อให้กับทายาทเศรษฐีรุ่นใหม่นะคะว่าอาชีพอ้อยเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคงเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์ เมื่อประมาณปีสักปีหก หกสองทับหกสาม หกสามทับหกสี่ หกสี่ทับหกห้าเนี่ยผลผลิตอ้อยเนี่ย ตกต่ำติดต่อกันสามปีทั้งแล้งทั้งแล้งทั้งราคาเจ็ดร้อยอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยติดต่อกันสามปีนะคะแต่ว่า ถ้าเรามีความมีภูมิคุ้มกันมีความพอประมาณนะคะมีเหตุมีผลนะคะในการที่เราจะ ทำอาชีพของเราเนี่ยชาวไร่อ้อยเราก็สามารถที่จะยืนหยัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ แชร์ประสบการณ์ให้กับลูกๆหลานๆหรือพี่ๆนะคะว่าดิฉันทำอ้อยมาเนี่ยตั้งแต่ปีสี่แปดเริ่มต้นที่สองร้อยกว่าตันปัจจุบันดิฉันมีอ้อยหมื่นกว่าตันหมื่นสามนี่อันนี้แค่ส่งโรงงานน้ำตาลนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยจะเป็นประธานแปลงใหญ่ก็จะก็คือจะบริหารให้กับสมาชิกโดยใช้อ้อยของตัวเองเนี่ยปลูกให้สมาชิกกับตัวเองเนี่ยประมาณสัก สองพัน กว่าตันนะคะสมาชิกในกลุ่มเนี่ย ถ้ามีการรื้อแปลงหรืออะไรเนี่ยดิฉันก็จะเข้าไปบริหารจัดการคือครบวงจรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่เตรียมดินนะคะเตรียมดินเตรียมดินเนี่ยของกลุ่มดิฉันก็จะเป็น เรื่องเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเพราะว่าเขตตำบลทุ่งมหาเจริญเนี่ยส่วนมากจะเป็นดินกรวดนะคะดินกรวดปนดินร่วนนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพดินเนี่ยก็จะไม่สู้ทาง ทางคลองหาดโซนทางนู้นจะดินดีนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ดิฉันจะเน้นเรื่องการปรับปรุงดินนะคะเพราะว่าการปรับปรุงดินเนี่ยดิฉันก็จะได้ความอนุเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลนะคะที่ได้ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเราจะต้องมีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะคะผลผลิตอ้อยเราเนี่ยถึงดินจะเสื่อมจะโทรมแต่ว่าถ้าเรามีการปรับปรุงดินเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลผลิตได้แล้วก็ลดรายจ่ายได้นะคะดิฉันก็จะมีรถบรรทุกนะคะในการ บริหารจัดการเกี่ยวกับการ ให้เอาขี้เพาะขี้เค้กของโรงงานน้ำตาลเนี่ยบริการให้กับสมาชิกนะคะการปรับปรุงดินการเตรียมดินการปลูกให้กับสมาชิกนะคะเพื่อที่จะพัฒนาอ้อยในกลุ่มของแปลงใหญ่ดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ ก็ก็ดีใจนะคะที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ในการพัฒนาอาชีพของเรานะคะและเรื่องอาการตัดอ้อยสดนะคะตัดอ้อยสดเพื่อที่จะ เดี๋ยวนี้นะคะ ชาวไร่อ้อยเนี่ยเราต้องเราต้องลดลดเรื่อง ของทางสังคมนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องเผา เรื่องรถบรรทุกเรื่องเผาเราเนี่ยเป็นจำเลยสังคมนะคะอาชีพชาวไร่อ้อยเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือจำเลยสังคมเรื่องรถบรรทุกเราก็พยายามแก้นะคะเราก็พัฒนาขึ้นนะคะสองเรื่องการเผาตอนนี้ถ้าตัดอ้อยสดรณรงค์อย่างดิฉันเนี่ยก็จะจากที่เคยตัดอ้อยเผา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีที่แล้วกลุ่มดิฉันเนี่ยมีอ้อยอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ก็จะมีอ้อยเผาอยู่สักพันกว่าตันเราตัดอ้อยสดเนี่ยถือว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็อยากจะฝากทาง สมาชิกชาวไร่อ้อยนะคะเรื่องการลดการเผาเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะเพราะว่าเพราะว่าถึงต้นทุนเราจะสูงนิดนึงแต่ว่ามันเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นเกี่ยวกับทางสังคมนะคะสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะคะกลุ่มของแปลงใหญ่ดิฉันเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อยอดนะคะว่าตอนเนี้ยรถตัดเนี่ยของกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยเราชำระหนี้หมดแล้วสิบสองล้านนะคะกู้มาห้าปีชำระหนี้สิบสองล้านเสร็จเอาปีนี้ดิฉันต่อยอดด้วยการกู้อีกล้านละร้อยนะคะห้าล้านบาทเพื่อที่จะทำให้ครบวงจร ก็คือเอาเทคโนโลยีในการเก็บใบอัดใบนะคะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกชาวไร่อ้อยนะคะแล้วก็นำใบอ้อยขายให้สู่โรงงานน้ำตาลนะคะไปทำ ไปทำเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าชีวมวลนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรตกรชาวไร่อ้อยนะคะลูกๆหลานๆหรือพี่ๆนะคะก็จะเห็นว่าจากเกษตรกร ที่ ใช้จอบกลบอ้อยนะคะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาถึงณวันนี้นะคะดิฉันมีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบถ้วนนะคะแล้วก็มีปัจจุบันก็นำตัวโดรนนะคะเข้ามาที่จะบินแล้วก็เพิ่มผลผลิตโดยให้ปุ๋ยทางใบเพิ่มด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวก็จะเชิญทางท่านรองจ่อยท่านมากด้วยประสบการณ์ต้องบอกว่าพี่ท่านรองเนี่ยเป็นเป็นรุ่นแรกๆเนาะที่เราไปบุกเบิกเรื่องแปลงใหญ่นะคะมันมีจริงเหรอล้านละร้อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับนะคะว่ามันมีอะไรใหม่ๆเราอย่าเพิ่งปิดกั้นเราอย่าเพิ่งมองไปทางลบนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ธวัฒน์เป็นคนอนุมัติงบประมาณของโรงงานน้ำตาลให้ห้าหมื่นแล้วให้เราไปศึกษาดูงานที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแล้วดิฉันกับพี่รองจ่อยกลับมาทำนะคะทำแล้วก็ขยายเครือข่ายไปล้านละร้อยเนี่ยไปถึงตอนนี้ รู้สึกจะมีอยู่หกกลุ่มเจ็ดคันนะคะเจ็ดคันเพราะฉะนั้นท่านใด รุ่นคนรุ่นใหม่ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะทำแปลงใหญ่นะคะทำแปลงใหญ่แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาอาชีพของเราโดยการซื้อรถตัดเนี่ยโดยกู้เงินดอกเบี้ยต่ำนะคะอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือหนึ่งล้านเสียดอกเบี้ยเพียงร้อยเดียวนะคะสิบล้านท่านเสียดอกเบี้ย หนึ่งพัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสามารถไปปรึกษาที่ สำนักงานเกษตรประจำอำเภอของท่านได้นะคะแล้วก็รวมกลุ่มนะคะรวมกลุ่มกันแล้วก็ยังยังมีเวลานะคะยังมีโอกาสนะคะก็อยากจะอันนี้เป็นโครงการดีๆของทางรัฐบาลที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะคะก็อยากให้คนรุ่นใหม่เราได้เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะก็คงจะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณที่ท่านนายกอโนไทยเนาะจริงๆตำแหน่งหนึ่งท่านก็คือเป็น เป็นนายกสมาคม ชาวไร่อ้อยนะครับวังน้ำเย็นนะครับซึ่งซึ่งทางสมาคมเองก็เป็นตัวแทนของชาวไร่ที่ที่จะดูแลเนาะดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งหมดนะครับและส่วนส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ